สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับน้องม่อนอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้มันก็สิพาทุกคนมาเฮ็ดน้ำยาขนมจีนเด้อจ้า อันนี้ก็สิเป็นการเฮ็ดครั้งแรกของน้องม่อนเด้อจ้า เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยจ้า นี่ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องของเราเด้อจ้า เราก็ต้มแล้วเรียบร้อย ไปบัดนี้ตำ อันนี้ก็คือสิเป็นแบบฉบับครัวบ่พร้อมเด้อจ้า ครกกะแตกเพราะครก
ออกมันฟงไปเลย
นี่จ้า ตอนนี้เราก็เอาเนื้อปลาตำกับเครื่อง
แต่ว่าครกนี่สู้ชีวิตแฮง
เอ้ย เอาอันซ้อนมาอันนี้มันนะ ก็คือแบบสิเฮ็ดกินแบบข้นๆ จุกๆ ไปเลย
ทำนี้ละ แล้วจั่งใส่ลงซอส
จ้า อันนี้ก็เอากะทิลง คือกะทิก็บ่เขย่าอะ
เนี่ย มันเย็น
เอากะทิลงผัดกับพริกแกง
ใช่แล้ว ผัดกับเครื่อง เดี๋ยวตั้งให้มันหน่อย เดี๋ยวตำนี่รอ
รอให้มันเดือดก่อนเด้อจ้า เราจั่งสิเอาพริกแกงลง อันนี้ก็จะเป็นสูตรของอ้ายวาย น้องม่อนก็บ่เคยเห็นคือกัน เดี๋ยวเราก็รอชมว่ามันจะเป็นยังไง มาบัดนี้เราก็จะเอาพริกแกงลง
ผัดเครื่อง
อันนี้เบิ่งมาได้ใส่นี่
สูตรเด็ด
สูตรเด็ดคิดเอง รอดูได้เลย
ผัดก่อน
คันแซ่บก็ต้องเฮ็ดอีก
แต่ว่าเตามันบ่ดี กระทะไฟฟ้าตัวนี้
หอม คือใส่แต่พริกแกงมันก็ดูเข้มข้นแล้วเนาะ
คนเดี๋ยวปล่อยให้มันเดือดนั่นก่อน ให้มันแตกมันแตกนั่นออกก่อน
เนี่ย ตอนนี้
ผัดได้ที่ละ
ได้ที่แล้ว เราก็จะเอา
เครื่องที่ตำกับปลาลง
โอ้ แบบ
เข้มข้น
อาจจะเข้มข้นบักคักอะ หม้อน้อย
ๆ เอาลง
แต่ว่าหม้อนี่แหละบ่ดีเลย
หม้อมันบ่ดี ไฟมันบ่น่ะ ช่วงนี้มันต้องไฟสีนั่นจักหน่อย ไฟแฮงหน่อย แล้วช่วงเฮาอันนั้น เฮาจั่งเอาเบาไฟลง อันนี้หม้อฮ้อนบ่
อันนี้มันควบคุมบ่ได้เลย
หม้อสู้ชีวิตก็เตาอีก เออ เตาสู้ชีวิตก็อันโคกอีก นี่
เขาเอิ้นว่าครัวไม่พร้อม บ่พร้อมอิหยังเลย
นี่ เดี๋ยว
ว่าแต่แซ่บก็พอ ป๊าด เนี่ย เบิ่งจ้า เนื้อปลาแบบจุกๆ ข้นๆ ไปเลย ปลาเกือบโลหนึ่ง
ปรุงไปพร้อมเลย
ใส่ได้เหรอ
ปรุงเลย นี่แหละ ยังมาหยอดน้ำเอา ยังกินอ่ะ ให้มันเข้มข้นอยู่ในเครื่องมันเลย
แม่นบ่น้อ
เกลือ
แม่นบ่น้อ
เออ เสียรสหน้า
คือใส่แต่แนวเค็ม
ๆ ปลาต้องเค็มตัวน้อย เค็มตัดมันตัดหวานแม่ นี่ก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บ เสียงอันดีมาเด่นแล้ว นี่น้ำตาลปี๊บหนึ่งก้อนพอ อีกหน่อยมาหยอดน้ำ
ให้เครื่องมันหอมๆ แล้วก็หยอดน้ำลง
อันนี้ไปผสมน้ำอีก อันนี้แล้วมันยังมาเทลง ผัดอยู่นี่นะครับ ผัดรอก่อน
ผัด ผัด ผัด
ผัดหอมๆ เติมน้ำทีนี้ เติมน้ำ เติมน้ำ
โคตรหอมเลย หิวข้าวมากคักเลยตอนนี้ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
1 ขวด 2 ขวด
ต้องมาใส่อีก
ใส่อีกครึ่งหนึ่ง
แล้วก็จะมีก้อนเลือด มีอีหยังใส่อีก
เดี๋ยว เออ ถ้ามันเดือดก่อน จั่งมาเอาก้อนเลือด เอาเครื่องลง มันจั่งสิบ่คาว เฮ้ย เครื่องอย่างเด็ด เครื่องล้วน
ๆ นี่แหละน้ำยาขนมจีนที่ต้องการ
สูตรเชฟวาย
แค่ปรุงให้แซ่บ นี่จ้าทุกคน ตอนนี้ก็เป็นน้ำยาขนมจีนแล้ว เราก็เอาลูกชิ้นกับก้อนเลือดใส่เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็จะเติมกะทิลงไป เพื่อความมัน
มัน กะทิสาบกะละละ
ก็คือแบบจะล้นหม้อแล้ว
แม่น
หม้อน้อยแฮง
บัดนี้รสชาติก็ผ่านแล้ว ผ่านหูผ่านตาไปก่อน ต้องปรุงใหม่อีก
โอ้ อยากกิน หิวข้าวแฮงตอนนี้ เป็นการเฮ็ดน้ำยาขนมจีนที่ใช้เวลานานมาก เพราะว่าหม้อบ่เป็นใจ หม้อกระทะไฟฟ้าบ่เป็นใจเลย นี่นะจ๊ะทุกคน การทำครั้งแรกของพวกเรา ก็ถือว่าใช้ได้อยู่เด้
ระดับ
พร้อมทานแล้วจ้าทุกคน ป๊าด โคตรหอม มาจ้า บัดนี้มากินนำกัน จุกๆ ไปเลย มาจ้าทุกคน มากินนำกัน ร้อนๆ เลย นี่ ตอนเลือด จุกๆ
30 สามต่อเนาะ ลุงเริ่มม่อน 30 ม่อน 30
<laughs>
โอ้ย เป็นแล้วบ่ล่ะเนี่ย
อร่อยมาก มื้อนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเด้อจ้า ในการเฮ็ดน้ำยาขนมจีนครั้งแรก เดี๋ยวคลิปหน้าน้องม่อนสิเฮ็ดอิหยังกิน เดี๋ยวรอชมกันได้เลยเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้า ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ม่อนนำเด้อจ้า แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า